ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ random ในหัวข้อ คุณคือผู้นำทางจิตวิญญาณ พลังงาน Starseed Lightworker ค่อนข้างมาเต็มมากนะคะสำหรับ random นี้ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังเข้าสู่การตื่นรู้และการถอดหน้ากากจากตัวตนในมายาของคุณ ไปสู่ความเป็นตัวตนใหม่ หรือว่าความหวังความฝันการเริ่มต้นชีวิตใหม่ อะไรบางอย่างกำลังถูกปรับเปลี่ยนเข้าสู่พลังงานที่แท้จริงจากภายในนะคะ แต่บางครั้งมันจะมีกับดักของอวิชชาและสิ่งที่เป็นมายาเดิมๆ ที่คุณฝึกฝนมาในอดีตและมันกำลังถูกตีขึ้นมาเพื่อทำให้คุณเห็น การ ปรับ มุมมองหรือว่า โจทย์ที่ มันค่อนข้างจะซ้อนทับระหว่างความรู้สึกของคุณกับสิ่งที่เป็นอดีตเก่าๆของคุณอยู่ แต่ว่ามีครูครูบาอาจารย์แล้วก็ lightworker จำนวนมากมายอะค่ะที่ดูแล support เกื้อหนุนคุณไม่ว่าจะเป็นมนุษย์โลกหรือว่าจะเป็นครูชาวแสงหรือจะเป็นครูที่เป็นครูบาอาจารย์นะคะมีอยู่จำนวนมากมายจริงๆและโรงเรียนดาวโลกนี้เป็นพื้นที่สำหรับการเติบโตของคุณเพื่อให้คุณกลับเข้าสู่โลกภายในที่แท้จริงนะคะคุณอาจจะเป็นความ ทรงจำของดวงดาวหรือว่าเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันผ่านมาหลายภพหลายชาติหลายมิติพลังงานที่คุณรู้สึกได้ถึงตัวตนที่ไม่ใช่แค่คุณที่เป็นมนุษย์โลกณปัจจุบันและมันคือสิ่งลึกๆที่อยู่ข้างในที่คุณรู้ได้ อยู่ภายในตัวคุณเองอยู่แล้วเพียงแต่ในเวลานี้ค่ะมันเหมือนเป็นช่วงของการผ่านบททดสอบเข้าสู่ตัวจริงดังนั้นคุณกำลังศึกษาอย่างเข้มข้นในทางจิตวิญญาณและทางโลกไปพร้อมๆกันบางครั้งคุณกำลังเรียนรู้ สิ่งที่คุณไม่เคยเรียนหรือว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเอ้ยมันมีอะไรแบบนี้ในโลกแล้วด้วยหรอแต่ตอนนี้การพัฒนาของคุณอะค่ะมันกำลังไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว คุณรู้สึกเหมือนมันไม่มีจุดสิ้นสุดสำหรับปลายทางของคุณเลย และทุกๆมุมมองที่คุณมีในชีวิตหลังจากนี้มันจะนำพาคุณผลักดันเข้าไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่เหนือมายาที่อยู่เหนือภาพที่คุณเห็นตรงหน้าแต่มันคือความรู้สึกลึกๆข้างในที่คุณสัมผัสได้ว่า ความสุขความปิติยินดีความมั่งคั่งความบริบูรณ์จักรวาลมีพร้อมให้กับคุณอยู่เสมอ และหลายๆครั้งอะค่ะบททดสอบมันกำลังทำให้คุณได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งสำหรับตัวตนใหม่ในการมองชีวิต ในมุมมองที่ต่างไปจากเดิมคุณกำลังบ่มเพาะความสุขของตัวคุณเองแต่ในขณะเดียวกันคุณก็โปรยความสุขนั้นให้กับโลกใบนี้ แม้คุณจะไม่ได้ทำอะไรอะค่ะเพื่อโลกใบนี้เลยแต่แค่ คุณมีความสุข คุณมีรอยยิ้ม คุณมีเสียงหัวเราะ มันก็ทำให้โลกรอบตัวค่ะ รู้สึกได้ถึงพลังงานบวกจากตัวคุณเองและมันเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆ ที่ยิ่งคุณรู้สึกดีมากเท่าไหร่ โลกก็จะตอบรับสิ่งเหล่านั้นและส่งมันกลับมาหาคุณมากเท่านั้น บางครั้งเรามองชีวิต ลำบากเกินไปอะค่ะ โดยเฉพาะเรายิ่งรู้สึกว่าเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็มักจะมองอะไรที่มันดูยากๆ ให้มันยากขึ้นไปอีก แต่เวลาที่คุณกำลังเข้าสู่การตื่นรู้ คุณเริ่มเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณให้กับผู้คนได้ ค้นพบความไร้เดียงสาและการกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ซึ่งมันคือมุมมองที่ง่ายๆกับชีวิตและความรู้สึกถึงพลังบวกจากข้างใน โดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอก แต่แน่นอนนะคะ เราสัมผัสได้ว่า ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปอะค่ะ โลกภายนอกของคุณก็ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่ามันจะอาจจะแบบช้าๆสักหน่อยนึงอะ มันอาจจะแบบเป็นอะไรที่เหมือนต้องโตจากข้างในก่อน แล้วความสุข ความบริบูรณ์จากข้างในมันจะส่งผลออกมาให้คุณเห็นว่าบทเรียนของคุณในชีวิตเนี่ย มันมีเรื่องอะไรบ้าง สิ่งที่ทดสอบคุณในวันนี้มันคืออะไรละ คุณจะก้าวออกมาสู่ความสุข ความเบิกบานใจได้ยังไง ตอนนี้เหมือนมีครูมาดูแลคุณจำนวนมากนะคะ แต่เขาก็เทสคุณในเวลาเดียวกันว่าคุณจะสามารถมองโลกให้ ต่างไปจากเดิม สู่ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์และจิตวิญญาณภายในของคุณได้หรือเปล่า แต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกถึงความสุขความปิติอะค่ะ นั่นคือเส้นทางที่บอกว่าคุณได้ปลดล็อกบางอย่างในอดีตของคุณ ในมุมมองเก่าของคุณ เพื่อพัฒนาตัวเองเข้าสู่จิตวิญญาณที่ลึกซึ้งมากขึ้น และหลายครั้งมันคือการเยียวยาบาดแผลเก่าๆในจิตใจในอดีต ในความรู้สึกที่คุณต้องพยายามเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำสิ่งที่ไม่ใช่ตัวคุณเพื่อ การตอบโจทย์บางอย่างในทางโลก คุณกำลังจะ กลับเข้ามาค่ะ สอบถามโลกภายในของคุณมากกว่าเสียงภายนอก และเริ่มปะติดปะต่อตัวตนที่แท้จริงภายในของคุณเพื่อเป็นเส้นทางของคุณเอง และมันคือการเริ่มต้นจุดแรกๆที่ จะกลายเป็นเส้นทางให้กับผู้คนที่มองเห็นตัวคุณและรู้สึกถึงความสุขของคุณและการแชร์พลังงานของคุณจะทำให้โลกนี้ค่อยๆเติบโตและงอกงามจากภายใน และหลายคนนะคะ เรารู้สึกได้ว่าคุณกำลังจะไปเป็นดวงดาวอยู่บนท้องฟ้าให้คนอื่นได้มองเห็นนะคะ บางคนอาจจะหมายถึงการไปเป็นศิลปิน การไปเป็นไอดอล หรือคุณดูดพลังงานของผู้คนจำนวนมากมายเข้ามาสนใจคุณ ในสิ่งที่คุณกำลังทำ ซึ่งมันเป็นพลังงานจากความสุขความรักและความเบิกบานในการได้เป็นตัวเองอย่างแท้จริง แล้วมันทำให้คุณเป็นผู้นำอะค่ะ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่การเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแบบเราต้องมานั่งสอนศาสนาหรือมานั่งทำสมาธิอะไรแบบนั้นนะ แต่มันคือการนำจิตวิญญาณของผู้คนนะคะ ให้เข้าถึงจิตใจภายในของพวกเขา ให้เขาได้รับสิ่งที่คุณได้รับเช่นเดียวกันนะคะ ค้นพบแสงสว่างและโลกภายในที่เขาอยากจะเป็น วิถีทางที่คุณเรียนรู้ในทางโลกอะค่ะ มันกำลังนำพาอะไรบางอย่างที่จุดประกายให้กับผู้คนจำนวนมากแล้ว มันคือการเสกสรรการเนรมิตหรือการสัมผัสได้ถึงเวทมนต์ของชีวิตอย่างแท้จริง ซึ่งมันทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ละ มันนำพาความเปลี่ยนแปลงของโลกรอบตัวที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบกับผู้คนจำนวนมาก แล้วเรารู้สึกได้ว่ามันเป็นอะไรที่คุณจะต้องเรียนรู้หนักมากอะเพื่อที่จะทำสิ่งนี้ และมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับ ประสบการณ์ชีวิตของคุณถูกเตรียมการมาเพื่อการเติบโตในเส้นทางนี้โดยเฉพาะ ดังนั้นคุณทำได้นะคะ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนบางครั้ง มันจะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนวิถีเก่าๆไปสู่วิถีใหม่ และทุกอย่างมันคือ พลังงานของจักรวาลที่จัดสรรให้กับคุณอยู่แล้ว และบางคนอาจจะหมายถึงการเล่นเป็นเด็กอะแต่คุณรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คุณเล่นมันดัน มีคนสนใจทั้งที่เมื่อก่อนเคยพยายามเป็นผู้ใหญ่แทบตาย แต่ไม่มีใครสนใจคุณเท่ากับช่วงเวลาที่คุณสนุกแฮปปี้และทำอะไรก็ไม่รู้อะขำๆ แต่ทุกคนกลับมองมาที่คุณแล้วบอกว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารักดีนะ ดังนั้นช่วงเวลานี้ค่ะ คุณเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณจากการค้นพบจิตวิญญาณภายในของตัวคุณเอง และสร้างสิ่งนั้นออกมาในรูปแบบที่เป็นคุณ เราเชื่อนะคะว่าพลังงานของคนที่เข้ามาฟัง Random เนี่ยมันจะมีอะไรที่พิเศษกับคุณมากๆนะคะในปีนี้แล้วก็อาจจะเป็นช่วงไหนก็ได้ที่คุณเข้ามาฟัง Random นะคะมันเป็นพลังงานของการจบบทเรียนของชีวิตในบาง stage หรือบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่าคุณได้ถอดถอนตัวตนที่ไม่ใช่คุณหรือว่าสิ่งที่โลกต้องการให้คุณเป็นออกไปแล้วคุณเริ่มเข้าสู่สภาวะภายในบางคนสามารถทัชกับ Divine Higher Self และเข้าใจสิ่งที่ มันเป็นเป้าหมายชีวิตของคุณนะคะที่มันลึกเข้าไปในจิตวิญญาณไม่ใช่แค่การใช้ชีวิตแบบไหนหรือว่าอยากจะไปทำอะไรแต่มันคือภาพรวมทั้งหมดของการมาอยู่ในโลกใบนี้เหตุปัจจัยเหล่านั้นคุณจะได้รับข้อมูลในไม่ช้าหรือบางคนได้รับแล้วนะคะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่แค่ตัวคุณเท่านั้นที่ได้รับแต่หลังจากที่คุณได้รู้เรื่องพวกนี้อะค่ะมันจะเป็นของขวัญที่แสนพิเศษให้กับผู้คนที่เข้ามาเจอคุณเข้ามาปฏิสัมพันธ์ร่วมกันกับคุณหรือแม้แต่ พวกเขาได้เห็นตัวตนของคุณผ่านโซเชียลมันจะเป็นพลังงานให้แก่กันและกันค่ะทุกๆความรู้สึกดีที่เรามีให้กับตัวเองมันจะเป็นความหมายกับใครสักคนบนโลกใบนี้ที่ได้เห็นเราในมุมมองของเขาเราอาจจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะหรือเราอาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่สร้างพลังงานที่แสนพิเศษให้กับกลุ่มคนเหล่านั้น ดังนั้นเส้นทางในชีวิตของคุณนะคะ ใช้ให้คุ้มกับสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนา ไม่ว่ามันจะดูเด็กดู ตลกในสายตาคนอื่น แต่ทั้งหมดนั้นนะมันคือความสุขของเราเอง มันคือเส้นทางของเราเองและ The Magician กับ Temperance เนี่ยกำลังบอกว่าให้คุณทดลองทำอะไรสักอย่างเพื่อตัวเองได้แล้ว คุณมีความสามารถเพียงพอที่จะทำมันนะคะ และมันเป็นความหวังและโอกาสในอนาคตของคุณอย่างแน่นอนที่สุด ดังนั้นบางคนที่ยังลังเลสงสัยยังไม่แน่ใจยังรู้สึกว่ามันตลกไปหรือเปล่านะ หรือมันยากไปหรือเปล่านะที่จะทำตาม เจตจำนงของคุณเอง แต่ The Magician มันคือ ผู้วิเศษนะคะ มันคือคนที่เสกจากสิ่งที่ไม่มีอะไรในอากาศให้กลายเป็นสิ่งใดก็ได้ในโลกใบนี้ ดังนั้นมันถึงเวลาที่คุณจะทดลองทำบางอย่างในสิ่งที่คุณรู้สึกจากข้างใน แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดูเป็นไปไม่ได้หรือว่าดูงงๆกับชีวิตในช่วงแรกนะคะ แต่ว่า เรารู้สึกได้ว่าพลังงานแรนดอมเนี่ย มันกำลังปรับปรุงนิสัยเก่าๆ ความเชื่อที่สงสัยในตัวเอง หรือว่าลังเลใจกับเส้นทางในชีวิตไปสู่ความโฟลว์ความกล้าหาญ ความรู้สึกที่อิ่มเอม และความเป็นไปได้ในทุกสิ่ง คุณกำลังปรับพื้นฐานความคิดจากมิติที่3ไปสู่ความเป็น universe และจักรวาลที่แท้จริงมากขึ้น และคุณจะเริ่มรู้สึกค่ะว่าเวทมนต์มันกำลัง เข้ามาหาคุณเรื่อยๆ ทุกครั้งที่คุณมีความเชื่อและคุณ touch กับเสียงภายใน คุณจะสัมผัสได้ถึง divine และจิตวิญญาณที่คอยสื่อสารและเชื่อมต่อคุณอยู่ และคุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันง่ายกว่าเมื่อก่อนที่คุณเคยคิดว่า มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องทำตามใครหรือจะต้องทำอะไรเพื่อให้มันเกิดรูปธรรมขึ้นมา แต่เมื่อคุณไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้นแล้วอะ คุณจะทำเสียงภายในของคุณให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณเอง แล้วเมื่อนั้นทุกอย่างมันจะพาคุณไปสู่ความหวังความฝันโอกาสการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆและ ความสุขที่คุณได้ลิ้มลองชีวิตในแบบที่คุณเป็นมันจริงๆ โดยที่ไม่ต้องถามว่า มันจะโอเคไหม มันจะดูยังไงในสายตาของคนอื่น ชีวิตหลังจากนี้ค่ะ เราเชื่อว่า แรนดอมนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกถึงการเป็นตัวเองไปพร้อมกับ การนำทางผู้คนให้เขาได้ค้นพบตัวตนของเขาในแบบที่คุณเจอ และแน่นอนนะคะ คุณไม่ได้มาที่นี่เพื่อเป็นมนุษย์ทั่วไปแบบทุกคน แต่ว่าคุณมาเพื่อที่จะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในและเป็น อะไรที่แตกต่าง ดังนั้นมันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวอะค่ะ แต่มันคือก้าวแรกของการเป็นตัวเองไปสู่ก้าวต่อๆไปของทุกๆคนที่จะเดินตามคุณมา ดังนั้นทุกอย่างในเส้นทางของการนำทางของคุณมันไม่ใช่การเป็นผู้นำให้ใคร แต่มันคือการนำใจของเราอะออกมาจากตัวตนเดิมๆสู่อิสรภาพที่เราอยากจะเป็นและ ทุกอย่างมันเป็นไปได้ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ความเชื่อมั่นที่คุณมีจะสร้างสรรค์ พรอันแสนวิเศษให้กับชีวิตคุณ และมันเป็นประกายไฟที่จุดแรงบันดาลใจให้กับคนที่เข้ามาเจอคุณหรือสื่อสารกับคุณในอนาคตด้วยนะคะ เพราะงั้นเรารู้สึกได้ว่ามันคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีมากๆ และ มันต้องเริ่มจากก้าวแรกในการค้นหาตัวเองให้เจอก่อนอะ และในวันนี้ค่ะ เราเชื่อว่ามีหลายคนที่ฟังแรนดอมนี้ที่ในอนาคตจะได้เป็นครูครูบาอาจารย์ หรือว่าเป็นผู้จุดประกายความฝันความหวังให้กับทุกๆคนทั่วโลกนะคะ เพราะงั้นคุณอย่าลืมมีรอยยิ้มที่สดใสให้กับตัวเองและความสุขของคุณจะแบ่งปันให้กับผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณรวมทั้งผู้คนที่อยู่ไกลออกไปในพื้นที่ที่คุณอาจจะไม่รู้จักเขาเลย แต่เชื่อว่าแสงสว่างจะกระจายไปถึงทุกๆที่ ในเจตจำนงและความเชื่อมั่นของคุณจะเป็นตัวนำพา ความสุขและความหวังที่คุณได้ค้นพบให้กับผู้คนอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในเส้นทางของความหวังและการค้นพบตัวตนที่แท้จริงภายในของคุณในเร็ววันนะคะ แล้วก็ใครที่เป็น Lightworker Twin Flame นะคะ สามารถสมัครสมาชิกระบบ VIP ของ Channel เพื่อรับฟังพอดแคสต์พิเศษที่ทำให้คุณเข้าใจเส้นทางนี้ได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น และขอบคุณทุกกำลังใจการรับชมรับฟังทุกปุ่ม Super Thanks นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ